ท่านผู้ชมก่อน อ้าว มาสวัสดีโดนแท้ หนูชื่ออะไรลูก เด็กหญิง เด็กหญิงอะไรลูก นามสกุล นามสกุลล่ะลูก อ้าว หลงนามสกุลเจ้าของละบัด นามสกุลอะไรคะ พวงอะไร พวงหยังล่ะลูก เอ้า ลืมชื่อเจ้าของแล้วบัดนี้ลูกข่อย เร็วๆ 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 มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยัง มื้อนี้สิมาขายของ ขายกับข้าวค่ะ น้องซูชิ พู้นแผนกกินได้บาด บู๊ กินหมดไหมคะ กินหมดไหมคะ กินหมดไหมลูก กินหมดไหม
กินหมด
เออ กินหมด ยายมาซื้ออะไร ยายมาซื้ออะไร จ้า
พาหลงยังแม่ง กินหลังอยู่
<laughs>